ในฐานะวิศวกรนะคะ เวลาเราคุมระบบในโรงงานยาที่ได้มาตรฐาน GMP เนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราออกแบบหรือดูแลอยู่ทุกวัน มันจะไม่เผลอกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาความปลอดภัยยาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ คือมองผ่านเลนส์ของการเฝ้าระวังความปลอดภัยยา หรือที่เรียกกันว่า Pharmacovigilance หรือ PV นะคะ โดยเฉพาะเลยสำหรับเพื่อนๆ วิศวกรในโรงงานผลิตยา ทั้งยาเคมี ยาชีววัตถุ คือเนื้อหาเนี่ยอิงมาจากหลักสูตรที่เขาพยายามจะเชื่อมโลกวิศวกรรมกับเภสัชกรรมเข้าด้วยกันนะคะ ให้เห็นว่าเรื่องยาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของหมอหรือเภสัชกรเท่านั้นนะคะ
ใช่เลยครับ จริง ๆ เรื่อง PV เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แยกส่วนออกมานะครับ แต่มันฝังตัวอยู่ในระบบคุณภาพของโรงงาน หรือ PQS แล้วก็หลักเกณฑ์ GMP ที่วิศวกรอย่างเราๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว การเข้าใจ PV เนี่ยมันเลยเหมือนช่วยเติมเต็มภาพรวมของคุณภาพ และความปลอดภัยให้มันครบถ้วนมากขึ้นนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แก่นของมันเลยดีไหมคะว่า PV เนี่ยคืออะไรกันแน่คะ เป้าหมายหลักๆ เท่าที่เข้าใจก็คือ ตรวจจับประเมินทำความเข้าใจแล้วก็ป้องกันพวกผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการจากยา หรือ ADR แล้วก็มีอีกคำคือ AE เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์สองคำนี้ AE กับ ADR มันต่างกันยังไงในมุมที่วิศวกรควรรู้บ้างคะ
ครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ AE หรือ Adverse Event เนี่ย คืออะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยตอนใช้ยา ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับยาโดยตรงนะครับ
อ๋อ อะไรก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับ แต่พอเป็น ADR หรือ Adverse Drug Reaction เนี่ย คือ AE ที่เราสงสัยว่าน่าจะเกี่ยวกับยาโดยตรง ความต่างตรงนี้สำคัญตอนเราจะไปสืบหาสาเหตุนะครับ เพราะต้องดูว่ามันมาจากยาจริง ๆ หรือมาจากปัจจัยอื่น เช่น อาจจะมาจากปัญหาในกระบวนการผลิต ซึ่งตรงนี้แหละครับที่วิศวกรอาจจะต้องเข้ามามีบทบาท
อือหือ
ข้อมูลพวกนี้ก็มาจากหลายทางมากครับ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ คนไข้เอง หรือข้อมูลหลังยาออกขายไปแล้ว ซึ่งก็จะมีองค์กรกำกับดูแล ทั้งระดับโลกอย่าง WHO ICH หรือ FDA EMA แล้วก็มีอย.ของบ้านเรา คอยวางกรอบกติกาให้มันเป็นระบบเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วพอมีข้อมูลเข้ามาแล้ว ในโรงงาน GMP ที่มีระบบ PQS กับ GMP คุมเข้มอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เราจัดการกับข้อมูล AEDR เหล่านี้ยังไง ให้มันเป็นระบบแล้วก็เชื่อมโยงกันได้ดีค่ะ
อ๋อ มันมีกระบวนการที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่รับเรื่องเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องประเมินก่อนว่า มันเกี่ยวข้องกับยาแค่ไหน ที่เรียกว่า causality assessment นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่ารุนแรงไหม seriousness เป็นยังไง จากนั้นก็บันทึกเข้าระบบ ซึ่งจุดสำคัญมาก ๆ เลยคือการใช้รหัสมาตรฐานอย่าง MedDRA ครับ
MedDRA
ครับ MedDRA นี่เปรียบเหมือนพจนานุกรมกลางทางการแพทย์เลยนะครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยสามารถเรียกอาการเดียวกันด้วยชื่อเดียวกัน พอมันเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบนี้ มันก็ทำให้เราวิเคราะห์ข้อมูลข้ามโรงงาน ข้ามประเทศ หรือแม้แต่เทียบข้อมูล AE กับ batch การผลิตที่ต่างกันได้ ซึ่งวิศวกรที่ดูแลระบบข้อมูลน่าจะเห็นประโยชน์ตรงนี้ชัดเจนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันทำให้ข้อมูลมันคุยกันรู้เรื่องเนาะคะ
ใช่ครับ แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงาน PV ในโรงงาน แล้วก็มีคนสำคัญที่เรียกว่า QPPV หรือ Qualified Person for Pharmacovigilance คอยกำกับดูแลอีกที นอกจากนี้เรื่องที่ใกล้ตัววิศวกรมาก ๆ อย่างการจัดการข้อร้องเรียนด้านคุณภาพ หรือว่าการคุ้มครองการเปลี่ยนแปลงหรือ change control เวลาเราจะปรับปรุงเครื่องจักรหรือกระบวนการผลิตอะไรเนี่ย ก็ต้องประเมินด้วยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของยาหรือเปล่า
อือฮึ
แล้วก็แน่นอนว่าต้องพร้อมรับการตรวจสอบระบบ PV จากหน่วยงานภายนอกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นยาชีววัตถุนะครับ อาจจะมีประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก เช่นเรื่องการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือ immunogenicity ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตโดยตรงเลย
โห ฟังดูแล้วมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ แสดงว่าไม่ใช่แค่รอรับรายงานอย่างเดียว แต่เราต้องมองหาความเสี่ยงเชิงรุกด้วย อย่างที่ได้ยินมาคือเรื่องการตรวจจับสัญญาณ หรือ signal detection นะคะ มันทำงานยังไงคะ คล้ายๆ กับที่วิศวกรคอยมอนิเตอร์หาความผิดปกติในกระบวนการผลิตหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คล้ายกันมากเลย Signal Detection คือการพยายามมองหาสัญญาณรบกวน หรือ pattern แปลก ๆ ในข้อมูล AEDR ที่เรามีอยู่มหาศาล อาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือความถี่ที่มันเพิ่มขึ้นผิดปกติ เพื่อจะหาความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่มีในเอกสารกำกับยาเลยก็ได้ครับ
เหมือนฟังเสียงเครื่องจักรหาเสียงแปลกๆก่อนมันจะพัง
ประมาณนั้นเลยครับ คือนัก PV ก็จะมองหา pattern แปลก ๆ ในข้อมูล AE เพื่อหาความเสี่ยงใหม่ ก่อนที่มันจะส่งผลกระทบกับคนไข้ในวงกว้าง พอเราเจอสัญญาณที่น่าสงสัยแล้วเนี่ย ก็ต้องมาประเมินกันต่อ แล้วก็อาจจะต้องปรับปรุงแผนการจัดการความเสี่ยงหรือ RMP
RMP
Risk Management Plan ครับ มันเหมือนเป็นแผนที่ความเสี่ยงของยาแต่ละตัวเลย ที่จะบอกว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้บ้าง ยังไม่รู้อะไร แล้วเราจะติดตามหรือลดความเสี่ยงนั้นๆยังไง ซึ่งตรงนี้วิศวกรก็อาจจะต้องเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทางเทคนิค ในการปรับปรุงกระบวนการผลิต เพื่อลดความเสี่ยงนั้นๆด้วยครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าเกี่ยวข้องกันเยอะมากจริง ๆ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญเลยค่ะ คือวิศวกรอย่างเราๆเนี่ย จะเอาทักษะที่เรามีไปช่วยตรงไหนได้บ้างคะ คงไม่ใช่แค่สร้างฐานข้อมูลเฉยๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่สร้างครับ แต่ต้องออกแบบให้มันฉลาดพอที่จะช่วยจับความเชื่อมโยงที่มันซับซ้อนได้ เช่น เชื่อมข้อมูล batch การผลิตที่เรามีกับ pattern ของ AE ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือว่าพัฒนาระบบอัตโนมัติให้มันจัดการรายงาน AE ได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลแบบวิศวกร อย่างการทำ root cause analysis หรือการหาสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการร่วมสอบสวนหาสาเหตุของ AE ที่อาจจะเกี่ยวกับกระบวนการผลิต บรรจุภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งระบบสาธารณูปโภคในโรงงานที่เราดูแลอยู่
โห แสดงว่าข้อมูลจากระบบควบคุมกระบวนการผลิต อย่างพวก SCADA ที่วิศวกรหลาย ๆ ท่านดูแลอยู่ ก็อาจจะมีประโยชน์ในการสืบสวนเรื่องความปลอดภัยยาได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ
แล้วในอนาคตล่ะคะ มีเทรนด์อะไรที่วิศวกรน่าจะจับตาเป็นพิเศษไหมคะ ในแวดวง PV นี้
โอ้อนาคตนี่ไปทางเทคโนโลยีเต็มตัวเลยครับ ทั้งการใช้ Big Data ใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เพื่อตรวจจับสัญญาณให้มันไวขึ้นแม่นขึ้น รวมถึงการใช้ข้อมูลจากโลกความเป็นจริง หรือ Real World Data RWD และก็ Real World Evidence RWE มาช่วยประเมินยาในบริบทการใช้งานจริง ๆ นอกห้องทดลองนะครับ
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสทองของวิศวกรเลยนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งในด้านระบบข้อมูล การวิเคราะห์ และก็การเชื่อมต่อข้อมูลจากส่วนต่างๆ ของโรงงาน เพื่อมายกระดับการเฝ้าระวังความปลอดภัยยาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า การเฝ้าระวังความปลอดภัยยาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายควบคุมคุณภาพ หรือฝ่ายทะเบียนยาเท่านั้น แต่ว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆของ GMP ที่วิศวกรทุกคนในโรงงานยาควรจะต้องเข้าใจ แล้วก็อาจจะต้องมีส่วนร่วมด้วย เพราะมันเชื่อมโยงกับระบบและกระบวนการที่เราดูแลอยู่โดยตรงเลย แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เราได้ใช้ทักษะทางวิศวกรรม สร้างประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และผมก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในฐานะที่เราเป็นวิศวกรที่เข้าใจทั้งระบบการผลิต และก็หลักการทางวิศวกรรมเป็นอย่างดีเนี่ย เราจะสามารถนำหลักการเหล่านี้มาใช้ออกแบบหรือปรับปรุงกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์หรือระบบควบคุมต่างๆ ที่เราดูแลอยู่เนี่ย เพื่อจะคาดการณ์หรือป้องกันปัญหาความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นทางได้อย่างไรบ้าง ก่อนที่มันจะกลายเป็นสัญญาณให้เราต้องมาเหนื่อยตรวจจับกันในภายหลังนะครับ